ในเมื่อข่อยฮักเลา
เลิกงานมาแล้วเด้อจ้าเด้อ
นั่นที่บอกผมบ่ทันละรายงานตัวเราอยู่
เลิกงานมาแล้วจ้า เลิกงานมาแล้วเดี๋ยว เอ่อ แบบไม่เมื่อยอหย่างประมาณจั่งซี้เนาะเฮาก็มากินแบบ เฟรสโด คอลลาเจนอหย่างประมาณจั่งซี้เนาะอุ้ย อันนี้จะเป็นรสพีชพันธุ์นะคะที่ได้มานะคะลูกค้า อันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ เพื่อผิวใส เนียนใสกระจ่างใสนะคะ อันนี้ก็ ก็แบบว่าแสงสีเสียงธรรมชาตินะจ๊ะ อันนี้มันได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อนะคะ คูปองนะคะ ได้รับคูปองส่วนลดส่งฟรีด้วยนะคะ มันเห็นหอข่อยบ่เนี่ยขอขึ้นนางแมวแนวเนี่ยนางไม้กันเลย <laughs> เออ
โอ้ยอันนี้ก็บ่รู้แล้วเนาะก็ต้องสำรวจเองแล้วเนาะ ว่าจะหอหรือจะตึก
<laughs> นั่งดีๆกัน
ว่าจะหอหรือจะตึก
มานั่งดีๆกันเออ <laughs> นั่งดีๆกัน ก็จะมาเป็นแบบ
เออจะหอหรือจะตึกอันนี้ข้อยก็บ่รู้นำล่ะ
ประมาณนี้ อันนี้เขาก็จะ ห้องสามนาทีเด้อเขามีเวลาสามนาทีเออจังใดก็ว่าไป เพราะมันเป็น real time นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเอาแบบบรรยากาศสดๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นรสพีชพันธุ์นะคะ อันนี้ก็กินประจำนะคะ จะอันนี้จะช่วย เอ่อลดเรื่องสิวหน้ามันด้วยนะคะ ตัวนี้เขามีครบเลยนะตัวเองนะ
What?
อันนี้เขาเอ่อที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เขาขึ้นราคาเป็น สิบแปด บาทแล้วนะ แต่ถ้ากดสั่งซื้อที่ตะกร้านะคะ
What?
ทางร้านเจี๊ยบนะ ที่หน้า TikTok เลยนะคะ จะได้รับส่วนลดนะคะ จะได้รับส่วนลดแล้วก็คูปองส่งฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็สั่งซื้อ ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็จะมีส่วนลดไปอีกนะคะจิ้มเลยนะคะ
What?
ที่ตะกร้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอ้โหแพ็คอย่างนี้เลยนะคะ ได้มาสองแพ็คจุกๆเลยสามสิบกล่องนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแพ็คสิบห้ากล่องนะคะ แล้วก็สิบห้ากล่องอันนี้นะคะ เราก็จะเตรียมน้ำของเราไว้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ เราก็จะ กินสักกล่องสองกล่องอะไรประมาณนี้นะคะ กล่องนึงก็ได้สองกล่องก็ได้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือเจี๊ยบก็สะดวก สองกล่องนะคะสองกล่องก็ได้หนึ่งกล่องก็ได้แล้วแต่เนาะ แล้วแต่เราอันนี้นะ แบบหน้ามันนะคะ อ่าน้ำเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขวดหกร้อย มิลลิลิตร ของเรานะคะ ลูกค้า เราก็จะใส่แล้วก็เทลงไปเลยนะ ก็จะกินแบบ สวยใสไร้สติไปเลยนะคะ <laughs> อ่าไม่ใช่นะจ๊ะ สวยใสไร้สิวนะคะ เพิ่มคอลลาเจน เติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ อันนี้แล้วก็ที่จริงมันก็กดนั่นแหละ แต่ไม่สะดวกนะคะ ก็คือแบบว่าทำแบบแบบนี้เลย <laughs> จะเป็นน้ำเย็นก็ได้นะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะ อันนี้เราสามารถทานได้เลยนะคะ รสพีชพันธุ์นะคะ อันนี้ รสพีชพันธุ์แล้วก็กินได้เลยนะจ๊ะของ อ่าสดชื่นไปกินก่อนนอนนะคะ ของว่างนะคะ